สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ป้าแบมนะคะ พามาทำนะคะ หมูเค็มนะคะ หมูเค็มนะคะ มารับชมกันได้นะคะ เชิญค่ะนะคะ เชิญชมนะ เชิญชมนะคะ วันนี้นะคะป้าแบมก็ทำการหมักหมูนะคะ หมูนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เป็นซี่โครงหมูนะคะ อบกระเทียม หมักด้วยกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ หมักไว้นะคะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาใส่ในกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้ท่วมนะคะ เติมน้ำให้ท่วมนะคะ เพื่อที่จะได้ ให้ เติมน้ำให้ท่วมนะคะ เพื่อที่จะได้ให้หมูเขา เปื่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบไว้นะคะ ปิดฝาอบไว้นะคะ พอปิดฝาอบไว้ น้ำก็จะแห้งก็จะงวดนะคะ ปิดจนน้ำงวดนะคะ น้ำแห้งงวดไปเลยนะคะ เราก็จะได้หมูเค็มนะคะ หมูเค็มอร่อยอร่อยนะคะ ทำจากซี่โครงหมูนะคะ หรือว่าจะเป็นสันนอกสันในสันคอก็ได้แล้วแต่จะชอบนะคะ แต่อันนี้ป้าแบมทำจาก ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูก็คือจะได้แทะ กระดูกด้วยนะคะ แทะซี่โครงด้วยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นี่คือทำง่ายนะคะ แต่ต้องใช้เวลาในการอบนะคะ เลยรวบรัดนะคะ <laughs> รวบรัดเพราะว่าจะได้ไม่รอนานนะคะ ตอนนี้คือเราก็ทำการอบนะคะ อบแห้งอบงวดแล้วนะคะ หมูก็จะเปื่อยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราหมักไว้มันก็จะซึมเข้าผิว เข้าเนื้อนะคะ ซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ ตัวนี้ก็ จะหอมอร่อยนะคะ แล้วเขาก็จะทานกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ หรือว่าน้ำพริกหอมนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ น้ำพริกหอมนะคะ ก็จะเข้ากันนะคะ ทานแล้วอร่อยมากเลยนะคะ หอมนะคะ แล้วก็หมูก็จะนุ่มนะคะ เพราะว่าเราหมักไว้แล้วนะคะ หมักไว้แล้ว แล้วก็เราเอาน้ำเข้าเติมจนเต็มนะคะ การเติมน้ำมันก็จะต้มให้น้ำหมูออกมา เครื่องปรุงก็จะเข้าเนื้อนะคะ ต้มไปนานๆประมาณสัก 10-20 นาทีนะคะ หมักไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะได้หมูที่อร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็สามารถ ทำทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ หรือว่าทานกับ น้ำพริกก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ยังไงก็ รับ เอาสูตรป้าแบมไปทำดูนะคะ เพราะว่ามันจะได้ รสชาติหมูอบที่อร่อยมากเลยนะคะ หมักครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็นำมา ต้มนะคะ ต้มจนน้ำงวดนะคะ ต้มจนน้ำแห้งนะคะ เราก็จะได้หมูอบ หมูเค็มนะคะ หมูเค็ม เหมือนที่ป้าแบมทำนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ สูตรนี้นี่ ไม่หวงสูตรนะคะ ทำได้ทั่วไปนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าหมูเขาก็มีมันออกมานะคะ ในการต้มนะคะ มันก็จะงวดแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ ป้าแบมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ หมูเค็มนะคะ หมูเค็มนะคะ สูตรป้าแบมแบมนะคะ สไตล์ง่ายๆนะคะ ป้าแบมทำอะไรก็แบบง่ายๆนะคะ สไตล์ป้าแบมนะคะ ค่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามป้าแบมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะ ทานข้าวกับป้าแบมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ลำแต๊ๆเจ้านะเจ้า หมูเค็มนะคะ ซี่โครงหมูอบนะคะ หมูเค็มนะคะ อร่อยนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ไว้ติดตามชมคลิปต่อๆไปกับป้าแบมนะคะ จะมีอะไรนำเสนอนะคะ ทานอร่อยทุกวันเลยนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ <laughs> อย่าทานเยอะนะคะ <laughs> ทานพอประมาณทานให้พออิ่มก็พอนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าแบม kasira นะคะ สวัสดีค่ะ